5 วิธีกับการสร้างความสุขให้กับตัวเอง 1. ฝึกมองโลกในแง่บวก 2. หาเวลาออกกำลังกาย 3. พูดคำว่าขอบคุณให้ติดปาก 4. ให้รางวัลตัวเองในบางโอกาส 5. พูดชมตัวเองเพื่อให้ความสุขเล็กๆน้อยๆกับตัวเองค่ะ อย่าลืมนำ 5 วิธีนี้เอาไปใช้ในการสร้างความสุขให้กับตัวเองนะคะ